สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่โยในคลิปแบบแอ๊บแบ๊วอย่างนี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็คือวันนี้คือเป็น hairpiece นะคะ ต่อผมนะคะ เนื่องจากว่ามีน้องคนนึงเขาส่ง hairpiece นี้มาให้พี่โยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่งมาให้พี่โยอันนี้ใส่2อันเนอะเป็นสีทองเห็นปะแล้วก็มีสีแดง ด้วยอีกอันนึงนะคะ เป็นผมม้วนๆ สีแดงๆนะคะ แล้วก็มีหวี อย่างนี้เป็นหวี hairpiece นะ ต้องมีนะสำหรับคนที่มี hairpiece มีคลิปต่อผมนะคะ แล้วก็มีสเปรย์สำหรับฉีดกันที่แบบไม่ให้ผมมันพันกันอะไรเงี้ย อันนี้พี่โยใส่2อันเป็นคลิปผมอย่างเงี้ยนะคะ ร้านเขาขายอยู่นะ เดี๋ยวพี่จะให้ IG ไว้ แล้วก็น้องๆที่อยากได้คลิปผมอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อร้านเขาแล้วกันนะ ก็สนับสนุนเขาหน่อยแล้วกันเนะก็ คือบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ คนกันเองนะคะ บรรดาพวกน้องๆที่มาติดตามพี่โยนะคะ วันนี้พี่โยก็จะมารีวิวนะคะ ตามคำขอก็คือ everyday look สำหรับน้องๆที่อยากจะแบบว่าซื้อ beauty cottage สิไม่เรียกผิดเมื่อวานนี้ของขอโทษนึงที่จริงเรียก beauty cottage ผิดนะคะ ก็คือ beauty cottage เนี่ย ไว้นะคะ cottage สิ เดี๋ยวเรียกไม่ถูกอีกอายเขาอีกนั่นแหละ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเวลาจะเติมหน้าเติมกันยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่โยมาทำคลิปดูกันเลยนะ แต่ว่าวันนี้พี่โยก็ไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวมา แล้วก็ไปเดินประตูนีมาประตูน้ำนะคะ ตอนบ่ายนะคะ ก็ขอบคุณบรรดาทั้งน้องที่จะเจอพี่เนาะแล้วก็มาทักทายกันไม่ว่าจะเป็นน้องคนนี้มาขอถ่ายรูปจนชั้นเครื่องกีฬา น้องแก้ม น้องโนที่ลามาสกานะคะ ก็คือน้องโนก็บอกน้องโนที่ขายลามาสกาเวลาใครไปซื้อลามาสกาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวให้ไปหาน้องโนน้องโนเลิศมากนะคะ แล้วก็น้องที่ขายลอร่ามาเชียนะคะ แล้ว ก็น้องที่เป็นไกด์อยู่ญี่ปุ่นเนาะโอเค ก็มาทักทายกันน่ารักทุกคนนะคะจำพี่โยได้ทุกคนเลยขอบคุณมากๆจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา
นี่เราไม่รู้จริงๆเหรอว่าตัวเอง
เติมหน้ากันนะคะ ไอใน Beauty Cottage เนี่ยมันจะมี2อันก็คือ อันนี้คือเบอร์1เนาะพี่โยใช้เบอร์1แล้วกันเนาะทำให้ดูนะคะ นี่คือวันนี้พี่โยอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะที่เดินลืมจริงๆคุณน้อง อันนี้แป้งเบอร์1ของเขานะคะ จากที่ใช้ไปเมื่อวันก่อนแล้วรู้สึกว่าแป้งเนี้ยสำหรับน้องๆที่ไม่ชอบความหนา และไม่ชอบแป้งที่มันหนาๆมากๆนะพี่โยแนะนำว่าเฮ้ยอันนี้โอเลยล่ะ นะคะ ก็ใช้ได้ดีเลย นะคะ
เธอเป็นคนฉลาด
สมมตินี้เราคือเราซับเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเราอยากจะเติมหน้านะคะเราก็สามารถใช้อันนี้ไปเติมสำหรับเติมหน้าได้นะคะ ก็คือทำแบบนี้ทำแบบวิธีแบบพี่เลยก็คือหนึ่งเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยใช้กระดาษซับมันซับก่อนนะแต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ใช้กระดาษซับมันนะ กระดาษซับมันซับก่อนนะคะแล้วก็ ค่อยเติม สมมติ อย่างนี้เลย
ถึงเราเองจะยังไม่ยอมพูดอะไร
นะคะ อย่างเงี้ยก็คือทำแบบเนี้ย
แต่อย่างน้อย
นะคะคือพยายาม
ก็ได้ทำให้
อยากให้หน้ามันดูเฟซและดูใหม่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือพยายามทำเนี่ย
เราเองน่าจะคิดได้นะ
ทำใหม่ก็คือ
ที่เป็นคนดีกับตัวเอง
คิ้วก็มันก็จะค่อนข้างมันใช่ไหมคุณน้องก็สับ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 นะ
มันอาจจะต้องใช้เวลาแต่
สับสับให้มันได้สัดได้ส่วน
ว่าเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราเองก็จะต้องใจอ่อนยอมเป็นพวกเรา
โอเค ตอนนี้เนี่ยก็ คิ้วกับตาพี่โยจัดเต็มแล้วใช่ป่ะแต่ว่ารู้สึกว่า นี่ผมอะไรเนี่ย
คืนนี้มาเจอกันที่ชาย
พี่โยก็ใช้ที่ทาตา palette อันนี้นะคะเป็น palette ที่พี่โยปลื้มปริ่มมากในขนาดนี้นะคุณน้อง นะคะ
ฉันอยากจบเรื่องนี้
พี่โยรู้สึกว่าสีมันเหมือน Naked เลย Naked 1กับ2มาผสมผสานกันเลยนะคะเป็นอย่างนี้
จะบอกพี่เวงว่าได้เงินมาจากบ่อนแล้ว
เนาะ สีด้านนะคะแล้วก็สี shimmer
ขอให้รักษาสัญญา
นะคะ พี่โยใช้สีนี้แล้วกันคุณน้องเนี่ยพี่ชอบสีเนี่ย
น้อยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนายประสิทธิ์แม้แต่นิดเดียว
นะคะ เฮเรนนะคะชื่อสี ทาไปเลยค่ะ
ถ้ามีเงินได้
และพู่กันเขาสวยมากที่เขาแถมมาให้ในตลับนะคะกล่องก็เป็นกล่องก็เลิศอยู่
อย่าให้ฉันเห็นหน้าแกสองคนอีก
นะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคุณน้องแต่ว่าเขาส่งมาให้ก็ทำให้เขาสักหน่อยหนึ่งเนอะคุณน้องแบบว่าก็คือให้เขาแบบ เขาอุตส่าห์มีน้ำใจส่งมาให้พี่พี่โยก็มีน้ำใจทำรีวิวให้เขาเผื่อน้องๆเห็นว่ามันสวยก็ไปซื้อกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดี มันก็โอเคอยู่นะคะหลายๆอย่าง
คนที่อยู่เบื้องหลังการลอบฆ่าคุณใหญ่ทุกครั้งที่เห็น
นะคะ เห็นไหมเราไม่ต้องเติมแบบเยอะก็ได้เติมแค่นี้พอ
คือ
นะคะก็เด้งแล้วเห็นไหม
แกโรคประสาท
นะ แล้วก็ อุยแต่ละพี่โยก็ <laughs> ใช้สีน้ำตาลอย่างนี้นะคะมาเจาะหางเนาะ นี่เลย เห็นปะ
คุณอยากเชื่อใช่ไหมคะ
ก็โอเคละเห็นปะเท่านี้เอง
ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคุณป้ากับคุณเลี้ยงจริงๆ
นะคะ แล้วก็ ส่วนคิ้วพี่โยก็ เขาส่งมาให้พี่ทั้งหมด3สีนะครับแต่พี่สีที่พี่โยชอบนะก็คือ Natural Brown นะคุณน้องเป็นสีน้ำตาลที่ไม่แดงมากนะคะเป็นบิดๆอย่างนี้ นะคะก็มาเติมกัน แล้วก็ใช้หัวแปรงอันนี้นะคะที่มีอยู่นะสำหรับน้องๆที่มีอยู่แล้วซื้อมาแล้วก็ ลองใช้ดู นะคะคิ้วต้องใหญ่หน่อยเนาะ ตามสเต็ป นะคะแล้วก็ ปัดคิ้วก็ปัดตั้งขึ้นอย่างนี้นะคุณน้องดูสเต็ปนะคะปัดตั้งขึ้นอย่างนี้เนาะ นะคะแล้วพี่โยก็ใช้สี black นะคะที่มันเป็นดินสอเขียนคิ้วเนี่ยแหละแต่ว่าพี่ว่ามันดำแล้วมันก็สามารถในการเขียนขอบตาล่างได้ด้วยนะคะ มันจะไม่นิ่มมากนะแต่ว่ามันก็สามารถได้อะคุณน้องเห็นปะ อันนี้มันคือดินสอเขียนคิ้วแต่มันเป็นสีดำเลยซึ่งพี่โยรู้สึกว่าให้มันดำมากเลยก็เลยแบบไม่เอามันมาใช้เขียนคิ้วเท่าไหร่ นะคะก็ให้พี่โยมาสี black สี Natural Brown ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็สี Red Brown ก็จะออกแดงๆเหมือนคลิปเมื่อวานนี้ที่ทำไปเนาะ โอเค แล้วก็ ในหมวดของลิปสติกนะคะ คุณน้อง ก็คือลิปสติกเดี๋ยวเขาส่งมาให้พี่โยทั้งหมดแป๊บนึงนะ
บาลและระดมมวลชน
โอเคค่ะ ลิปทั้งหมดเข้ามาให้พี่ทั้งหมดมีเท่านี้เลย
งาน
1 2 3 4 5 6 7 8 สีนะคะ แบบนี้เลยคุณน้อง
นายสุเทพกล่าวว่าอาจจะระดมมวลชนไปตรวจสอบโกดัง
จุกๆนะคะ ก็แต่ว่าสีที่
ว่ายังมีข้าวเหลือจริงหรือ
<coughs> โอ้ย
ถ้าหากยังมีอยู่น่าจะนำ
<laughs> สีที่พี่โยรู้สึกว่าเป็นสีที่ใช้ได้จริงนะคะ ก็คือแถบนี้ นะคะ หรือแป๊บนึงนะ หรือแถบหรือแท่งนี้นะคะ ก็คือ5เฉดนี้สำหรับตัวพี่เองนะ ถ้าพี่ชอบนะคะ แต่สำหรับคนผิวเข้ม พี่โยก็ขอแนะนำให้ใช้เฉดอย่างนี้นะคะ มีเบอร์ อันนี้เบอร์แรก06นะคะ แล้วก็เบอร์10 06กับเบอร์10นะคะ เบอร์9นะคะ สีนี้เบอร์9เบอร์9เบอร์9นี้นะคะ แล้วก็ เบอร์8อันนี้เลยนะคะ ส่วนอันพวกนี้เนี่ยนะคะอ๋อ1 2 3 1 2 3 5เลยคุณน้องไม่มี4ลดปะ
การนายสุเทพได้ยก กุล
นะคะ
หมาย
4สีเนี้ยนะคะ พี่โยชอบ
กล่าวถึงความ
ถ้าให้เลือกว่าชอบสีไหนมากที่สุดนะคะ พี่โยขอเลือกสี
ในการบริหารงาน
นี้แล้วกันเนาะ
และมวลชนติดตาม
เบอร์ 01นะคะ
นายสุเทพยังได้ตอบโต้ศูนย์รักษาความสงบหรือส
นี่เลย
ว่าไม่มีทุนจากบริษัทยักษ์ใหญ่มาสนับสนุนการเคลื่อนไหว
ป่วย นิดหน่อย ไม่สบายนิดๆนะคะ
จากประชาชนที่ได้ระหว่างเดินขบวน
นะคะ ก็อย่างนี้เลย
ได้ขอให้ผู้ที่มีรายชื่อ
มีคนบอกว่าชอบเวลาพี่ทาปากอย่างเงี้ย
ซึ่งถูกกล่าวหาว่าสนับสนุนกปปส.เปิดตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
อย่างนี้เลยค่ะ
วันนี้นายสาธิตสืบเกานักธุรกิจสัญชาติจีน
เห็นไหมก็ เรียกหวานๆเนาะ
ร่วมกับกปปส.มา
นะคะแต่ว่าที่สำคัญสุดวันนี้พี่รู้สึกว่าหน้าพี่ค่อยป่วยๆนะคุณน้อง
ขึ้นเวที
เดี๋ยวพี่ใช้ปัดแก้มนี่ก่อน เพิ่งไปได้มาเลย
ทำอย่างสันติ
วันนี้คลิปดูไร้สาระมากเลยบ้าป่ะ น้องไม่มีอะไรเลย อีลามัสกาค่ะสี Naked Control นะคะ เป็น Naked Rose Naked Rose เป็นสีใหม่ของอีลามัสกา สวยสวยชอบ
ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ
ไลมากอ่ะ
ไม่รู้มาก่อนว่านายสาธิตสืบเกามีสถานะเป็นคนต่างด้าว
นี่เลยค่ะ
เพราะเห็นว่าพูดไทยได้ชัด
เป็นสีสวยมากนะคะ เดี๋ยวลองปัดให้ดู
ไทยทั่วไปแต่เมื่อตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ก็จะพยายามให้การช่วยเหลือครับ
เป็นสีสไตล์พีชพีชแล้วก็
วันนี้
ใสๆเนาะ
รับหมายจับในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งนายสุเทพ
นี่เลย
ได้พยายามสื่อสารกับพระพุทธอิสระแล้วและทราบว่า
ใช้มือเลยค่ะคุณน้อง เพราะพู่กันไม่มี
หมายแต่ก็ยินดีให้คำปรึกษาและให้การช่วยเหลือแกนนำทุกคนที่ถูกออกหมายจับครับคุณกิติครับ
นี่เลยค่ะ โอเคแล้วล่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็